ก็กราบสวัสดี FC ทุกคนนะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้อาจารย์ลงมารับลูกศิษย์ตั้งแต่วันแรกเลยหวยออกเสร็จวันนี้วันที่ 18 วันหยังก่อ วันพฤหัสบ่วันพุธบ่ วันพฤหัสที่ 18 นะครับเราดูครับคนล้นสำนักเช่นเคยในวันแรกเลยหวยออกเสร็จลูกศิษย์มาเลยนะครับน้องใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ขอคนละ2แชร์ด้วยพี่น้องไม่หนีเด้ออ่ะสวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับใครว่ารอถึงเลขอะไรอยู่นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไผว่ารอหลายกว่ามูก็ถือหลายกว่ามูเด้อ นะครับ กะมีทั้งข่าวมาแจ้งนะครับตอนนี้คนอัดคลิปดาวมาสั่นว่าเพิ่งเห็นเลขอันนะผมก็เลยขั้นได้คิดว่าเลขเนี่ยตอนนี้ผมยืนอยู่นี่ นะครับผมกำลังตัดสินใจอยู่ของว่า เขาจะปล่อยเร็วหรือว่าปล่อยซ่านะครับผู้ลังคนก็เรื่องมากเรื่องมากนะถามว่ามันอ่านว่ามันอ่านอีหลีครับถ้าอาจารย์ยังว่าได้เลยนะครับ กะเฮาได้ไปกะงวดนี้มีคนถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะ โอ้ยขนลุก ถืออยู่น้ำกล่องสลากพัดครับเขาวนลงเฟซเขาเบื้องหน้าเพจผมได้เลย6 ล้านบาทนะครับเนาะเห็นบ่ เขาก็ถือลอตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมอ่านก็ซื้อคุณป่ออยู่ใส่ก็โทรศัพท์เด็ก ผมขออนุญาตฝาก
เดี๋ยวนะครับเด้อ
อาจารย์ อาจารย์ลืมยังว่าอาจารย์
ลืมยังครับ ลืมใส่บัวแดงว่ะ บัวเขาอยู่ใส่บัวเขา ผมวางไว้นี่ได้ไหมล่ะไอ้กล้องไอ้กล้องกับบัวมาเนี่ย คนผมบอกบัวว่าใส่เก้ามือเนื้อบาทเนี่ย ใส่ลำแขก เอ๊ะไม่บอก โลโล โลโลมันเถื่อ เกินตอนไหนโลโลบ่ติด โลโลเสียงสายสายมาแน่น เอา โลโล โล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  บ่โลดอกดีอยู่ แต่ว่าเสียงใดชัดก็กันนะมันก็เป็นเสียงบ่ดีเด้อ โอ้ยใส่กับใส่เด้อว่าไอ้เด้อคนมือนี่ นะครับเอาเก้ามือเก้ามือปูเอ้ย
มื้อนี้นับหนึ่งมานี่
นับหนึ่งมือนี่นับหนึ่งมือวันมานับ
นับจะเมื่อวานไหม มื้อนี้นับหนึ่ง
เขาที่เศร้าไหวคอยละล่ะหลังๆนี่ ปิดไหมปิดไหม เดี๋ยวนะครับเด้อผมขอแซ่เปลี่ยนก่อนครับ กะวันที่21วันอาทิตย์ที่21ไผว่างกับไม่แห่น้ำกันเด้อครับเด้อเขาจัดแห่แก้บนปูนะครับตามสัจจาวาจาที่ได้ลั่นให้ปูไว้นะครับแล้วก็ผมบนไว้ก็คือผมบนมะขามหวานกับข้าวเหนียวแปลว่าเราอยากกินนี่หลีเพราะเลขเขาเข่านะครับแต่ก็อยากให้เขา92มันไม่ยอมเป็น91ก็ไม่ยอมเป็นมันเป็น61นะครับ กะ แล้วก็ผมบอกปูว่าเดี๋ยวถ้าเลขเขาที่ใส่โบแดงให้เก้ามือนะครับเนาะทุกคนไม่ต้องเอะใจดอก เมียกับสิป้ามือแรงนี่แหละเบิ้งส่งนะ นะครับแล้วก็บอกปู่ว่าจะแห่กองเงาก็เป็นวันอาทิตย์ที่21นะครับเนาะเวลาบ่าย 3นะครับเนาะก็แจ้งไปทุกช่องทางผู้ใดว่างก็จ้างมาผู้ใดบ่ว่างก็อยู่เฮียนไผเฮียนมันหมดละนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ลงซ่าหัวก็ถอดสายน้ำเกลือแล้วก็เลยมาเลยครับนี่เนาะนะเพราะว่าบ่สำบายนะครับบ่สำบายแล้วก็เพราะว่า อันเต้นคักหลายเมื่อวานมันก็เลยเมีย นะครับความดันสูงได้เมื่อวานเนี่ยแต่ว่าลืมข้าวนะว่าแต่ของเป็นความดันอยู่เต้นเมื่อตีบแล้วเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะครับ แต่ความดันนี่ผมวัดแมันบ่ผมโพสเฟซว่าค่าความดันผม149/97แมันบ่นะแม้ออกอีหลีว่าตัวนี้นะครับแต่ก็อยากได้92หลายงวดเมื่อกี้นะ อยากได้92เนี่ยบ้าวทักเนี่ยงวดเมื่อกี้เราถือ54,000งวดนี้เราถือแสนกว่าบาทนะครับเนาะ เล่านี่จับทางเลขผมถือแล้วงวดก้อนนี่ผมให้4แม่นบ่ แล้วจะเอา4ไป2ตัวแล้วเอา5ไปใส่กับ4 5 4งวดนี้ผมให้9แม่นบ่แล้วเอา9ไป2ตัวแล้วเอา9 7 9เห็นบ่ งวดหน้ามันนี่ผมให้8แม่นบ่อาจจะ8 8นี่ยังดีล่ะ818จังซี่บ่หรือยังต้อง เพราะว่าผมให้เลขวิ่งไปมันออก2ตัวทุกงวดเลยเนาะครับเนาะ เลขก็มีเขามีหลุดนะครับลังคนนั่งอยู่นี่กะบ่ถือก็มีนะครับเนาะ อาจารย์คือกี่หักเนาะบัดนี้ <laughs> นะครับเดี๋ยวเด้อตั้งสติก่อน กะหัวกระถอดน้ำเกลือครับสงสัยมันอิ่มหมดบ่นะครับ
วัดความดันเท่าไหร่คะอาจารย์
ความดันลงละครับช่วงนี้นะจะลงบ่ลงละว่าลงไว้ก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวเด้อพักแป๊บนึง
ญาติเพิ่นบ่รับผมบ่ได้ยินเนาะคุณแม่
นะครับย่านเพิ่นไม่ได้ยินไม่กะบ่ดีบ่ดีย้ำสีเว้าน้ำข้นเนี่ย เอามีไผถือเลขแน่ครับอยู่นี่ โอ้ถือแล้วเนาะนี่เนาะมานี่เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกคลิปก่อน เอาโทรศัพท์ดับ <laughs> ซื้อไม้ซะบ่มือแรง เดี๋ยวเซลฟี่เดี๋ยวก่อน เอาผู้ใดถือเลขแน่นี่ โอ้ยนะครับ วันนี้วันพฤหัสเฮ้ยวันอย่าง พฤหัสที่18มกรานะครับเนาะ สมนาผู้ถูกหวยครับเลขกะอันอันดอกพี่น้อง ผู้ลังคนนั่งอยู่กับว่าถือน้ำมู
วันนี้ละ
วันแรกเลยนะครับคนเยอะมากครับนู่น
วันนี้เด้อวันนี้ขาว วันนี้ละ
นี่เป็นบรรยากาศวันที่18มกรานะครับเป็นวันแรกเลยแต่ว่าคนเยอะมากนะครับเนาะมีแต่ผู้ถือเลขครับมันนี่เพิ่นมานะครับเนาะสาธุครับ โอ้มือสั่นครับบัดนี้ บ่เอาไว้หันละ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยครับบัดที่นี่กะ เลขเนี่ยว่าซื้อๆตอนนี้ยืนอยู่เนี่ยขั้นเลยคิดฮอดเลขนะครับเนาะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมเปิดเฟซขึ้น มันจะมีซุ่มกลุ่มหนึ่งอัดคลิปด่าผมว่าเศร้าไห้เนี่ยนะซุ่มผีบ้าเนี่ยไห้เลขอันนะครับเจ้าไปด่าเจ้ามือหุ่นยามาด่าข่อยนะครับเนาะข่อยให้ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเนาะ เลขอันเนี่ยเขากับแม่นผมเป็นเจ้ามือผมกับอันเอามันเข่าคักปันเนี่ยไผที่กล้าขายนะครับกะ ที่ปล่อยมีคนบอกว่ามึงปล่อยซ่าๆเลยบอผมบอกซื้อๆผมปล่อยมือสุดท้ายมันก็อันคือเก่า มันมีประโยชน์เลยปล่อยมือนี่ยังน้อยก็ได้ไปหาลอตเตอรี่นะครับยังน้อยก็ถือกระรวยไปเลยนะครับเนาะถือใต้ดินบ่รวยได้20 บาท 5 บาทที่ไหนแม่นบ่ล่ะ เขาถือลอตเตอรี่เด้เขายังสีรวยนะครับมันอันก็มีการแก้สูตรเดียวก็คือว่า ผมจะปล่อยเลขธูปมือสุดท้ายให้งวดนี้นะครับแล้วก็ งวดนี้ก็จะปล่อยเลขไปเนี่ยเช่นงวดนี้1 กุมภาเนาะ
ซื้อเอาครับผมซื้อเอา
เขากูเลยตีบอกน้ำ <laughs> กำลังตีบอกน้ำมันเนี่ยอยู่
โซกันหลาย
ครับกะ1 กุมภาเนี่ยซื้ออะไรก็ได้เนี่ยขอให้มี8นะครับเนาะ8เนี่ย 500,000% ผู้ใดมัก8ยังก็หาเลยตอนนี้นะครับถ้าได้ยินข่าวว่าเขาจะปิดหลัก8เลยนะครับ เขาจะปิดเลยนะครับ ผมก็เลยวันๆอยู่ผมก็เลยว่าขั้นเนียนอนเลขนะครับเลี้ยวมือขึ้นเนี่ยบางซุ้มนี่อัดคลิปด่าผมไล่บักคักนะครับ ผมค่าเขาน้ำเกลืออยู่เดี๋ยวมือนี่น้ำดาขึ้นเหมือนละ <laughs> นะครับว่าด่าเขาดอกกระแมนอยู่แต่เลขมันอันนะครับก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับที่เฮ็ดในเลขอัน มันดังเนาะเนี่ยเฮ็ดจังไดเนาะตะกี้กับว่าอันดอกนะครับก็ มื้อนี้ก็จะคิดสดๆให้ขอ iPad นะครับ เสื้อบอปกติผมคิดเลขเลยเด้มื้อนี้ผมบ่คิดเลยนะครับเนาะผมจะสดๆให้เลย เตรียมปากกากระดาษด้วยครับเรื่องบางแนวเวลาคิดเลขไม่ได้คิดง่ายนะครับ เพื่อน ไล่บ้าไล่บ่อมาเห็นบ่งวดก่อนผมวงกลมไว้นี่97เห็นบ่งวดก่อนไม่มีตัวใดเด่นเนี่ยมันมี97 92 93 91เห็นบ่3ตัวผมให้917เนี่ยเกือบ3ตัวแตก ถ้าตัวที่เด่นก็คือเนี่ย97เห็นบ่นี่ งวดก่อน นะครับ แล้วก้อนเลขออกเนี่ยเจ้ามือกรุงเทพโทรมาหาผมว่า เลขเก้าบ่มาแน่นอน เขาเจ้าสร้างล่มเก้าปาดมาทั้งสองตัวพี่น้องล่มผิดบ่นะ แล้วกับสำนักอื่นไล่สดว่าเก้าไม่มีแน่นอนถ้ามีมาเหยียบหน้าพะนะสำนักนั่นคือลงคลิปเนาะกำลังที่ไปเหยียบอยู่นี่ <laughs> นะครับ แต่ว่าที่ทราบกันดีคือเลขวิ่งเข้าเดี๋ยวนี้เป็น14งวดแล้ว14งวดเราเข้าถึง13งวดเราหลุดงวดเดียวก็คือ1 พฤศจิกาที่บอกว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนั้นหลุดอีหลีนะครับเนาะ แต่งวดนี้ก็กลับมาผมว่าแล้วว่างวดเมื่อกี้ก็ เขาจะรูดงวดก้อนเขารูดงวดนี้มันต้องเข้าเต็มนะครับปูจะให้ละก็ แปลว่าปูน่ะอยาก ถ้าไผมามื้อนั่นจำคำผมเลยผมบอกว่าปีนี้ปีงูใหญ่ปีมะโรงคือยังผีเรามาเนี่ยปีนี้เป็นปีของปู่ปู่จะแผงฤทธิ์ เลขประจำงูใหญ่ก็คือเลข9บริวารคือ7ถ้าไผเบิ่งไล่สดผมหรือไผมาช่วงก่อนหวยออกเนี่ยผมจะว่าเลขนี่ก็คือขอประเดิมด้วยเลข9คือเลขมงคล เลข9กับเลข7คือเลขมงคลแม่นบ่ล่ะกับประเดิมด้วย9 7ปาดออกอีหลีมือว่านนะครับเนาะ เสียงบ่ค่อยมีในห้องคักหลายความดันขึ้นก็ลืม
ตำประตูตึงแม่อาจารย์บอกว่านี่
ดีใจครับว่าได้3ตัวว่ะแต่ว่าเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยตะกี้พี่แล้วจมมาบ่ถือกไม่ได้บ่ถือกจะเกลือมานะแล้วเขามาแล้ว8งวด9งวดติดปุ่นเนี่ยแต่ว่าได้ยังเกลืองวดนี้ผมก็เลยบอกว่าหันบ่ถือเก็บพอกันอีกแล้วเขาแต่แบบว่า
อาจารย์ตำประตูเลย
ถือกแล้ววันนี้3ตัวว่านี่แหละมันก็แล้วได้ดวงครับเน่านี่ขนาดเรามาทุกงวดเราก็ยังบ่ถือทั้งที่เลขอาจารย์กับเขาแม่นบ่ล่ะ งวดนี้โอ้อัน2ตัวได้ถือ3ตัวเขามีวิธีแก้ แต่มันอัน2ตัวเขาพยายามเอา3ตัวให้ได้ แต่ว่าผมว่าผมมัก81ผมจะซื้อ818แล้วผมจะเอา8ใส่2ตัวเนาะไม่มาล่ะ เดี๋ยวผมคิดเลขกันเด้อเนี่ยงวดก้อนเนี่ยมันจะเด่นอยู่97 91 96เลขมันก็เลยออก97นะครับ ที่จริงอะเลขอะบนล่างเลยเด้3ตัวผมมี916แม่นบ่ล่ะคันเขาตัดเลนเนี่ยเขาได้ล่างน้ำแม่นบ่ล่ะ เลขที่ตำหนักน้ำ166นะครับเนาะ
อันนี้เพิ่นก็ได้เพิ่นเอาตีลังกาเก่าหนึ่ง
อ๋อกลับหัวนะครับอุตส่าห์บ่ายปูเลยเนี่ยปู91อย่ากลับหัวเด้อครับ92กลับปุ๊บผม
กลับคือเก่าเลยอ่ะ
เริ่มเบอตอนเลขที่ออกผมเริ่มย่านแล้วแต่ในคลิปน่ะ แผงลอตเตอรี่ห้องเขามา ผมเลยว่าเฮ้ยผมเลยบอกใส่ไม้ขึ้นยาตัวกูเด้อสู้สนอก ออก79สำนันผมก็เป็นบ้าเลยเมื่อวานนะครับเนาะ เนี่ยครับคนถึงรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวโอ้ผมเปิดให้ iPad ดีกว่า นะครับเนาะ ได้สวนเพิ่ง17,000 บาทจีโทครั้งแรกในชีวิตนะครับปกติกับ2,000 17,000โอ้ยแซ่ก่อน โอ้ยแซ่ซอยในเด้อปอด
แค่ซื้อมืออาจารย์
ปอด ปอดแคบไว้แม่แคบไว้แม่
ผู้ใดเบิ้งไลฟ์สดอาจารย์อยู่แชร์ซอยกันนะครับเด้อคอยเบิ้งจากของ
ปอดปอดปอด บอกไปเอกบันทึกหน้าจอไว้เนี่ยเกอร์บันทึกหน้าจอไว้เนี่ย เกือบ20,000อ่ะนะครับนอกมือนี้ก็ได้ทาโลนแล้วก็ ถ้าจังน้อยเขาเป็นกลุ่มแรกที่จะได้เลขเนี่ย ครับ6 ล้านบาทนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณปอซื้อคือเมียข่อยเถอะล่ะ จังหวัดเพชรบุรีครับ โดยคุณปอเผยว่าที่มาของเลขได้มาจากเลขอาจารย์นอตตี้แล้วก็ชอบด้วยก็เลยถือ6 ล้านครับผม นะครับเนาะ
นี่ล่ะ
นะครับโอ้ย
ไม่เห็นหรอ แต่โอ้ยผมเห็นอยู่มือเศร้านี่
เนี่ยนี่บ้านบ่ มีคลิปบอมมีคลิปปลอม นะครับเนาะ ก็คือว่าเลขเข้ามันว่ามันมี91 97 96 92เขาเอาไปซื้อเขาถึงแล้วนี่อันนี้ไม่ใช่งวดแรกหรอกงวด446ก็ถือ6ล้านให้สารคามนะครับเนาะงวดนั้นแล้วก็งวด1 กรกฎาคมกับ12ล้านอยู่ภูเก็ตนะครับเนาะมันก็หลายงวดแล้ว
สารคามเหมือนกันละ
ไทยสารคามไปถือเด้ออันนี้เพชรบุรีนะครับไปเพชรบุรี ไทยสารคามนั่นถือ6ล้านคือกันให้งากๆอยู่นะครับ ให้เพราะว่ายังเอาเงินมาใส่มืออาจารย์ละอาจารย์บ่เอานะครับนะบอกให้เอาไปใส่หนี้นะครับถือเลขก็บ่ต้องเอามาให้อาจารย์หรอกเด้อถือ60ล้านจังเอามาให้กันนะครับ เออ <laughs>
ไม่ให้มันสักหน่อยไม่ได้ไม่เอาเลยเนาะ
เฮ้ยกับพี่เอาอยู่ของพี่น่ะ นะครับอ่ะเดี๋ยวจะคิดเลขให้เลยบัดนี้ ขอโทษเด้อครับเด้อปล่อยไปแล้วอาจจะอั้นก็ขอโทษหลายๆ มันหามบ่ได้ เดี๋ยวครับเด้อผมคิดเลขก่อนเด้อ มันออกหยังก่อนฮึ เดี๋ยวนะครับ ขอ นั่งลงรถเด้อ มันออก105 979 ศูนย์มาแต่แล้ว6 7เฮ้ยคือมีศูนย์มานำเนาะสิว่า80ซะบ่
ว้า แล้ว
ศูนย์มา3โตพุ่น เนี่ยศูนย์มา3โต8กับ7กับ4มาตัวหนึ่ง808บ่เฮา นะเดี๋ยวรออีกสูตรก่อนครับ ถ้าเลขคู่ปู่ตรงอีกนี่แห่งกี่คัก ล่างมันออก61บ่ครับ61เนาะมันเป็น16วิศูนย์กับมาอีกแล้ว8กับมาทั้ง2ตัวป่ะเนี่ย8น่ะ500,000% 8น่ะมาแน่นอน แล้วก็ศูนย์ติดมากผมคิดว่า80นี่ เด่นมากนะครับเนาะ8008เนี่ย
แปดได้สองตัวได้ดังมา
อ่ะ808อ่ะขอเบิ่งอีกสูตรก่อนครับ แม้อย่าว่าอยู่ในหุ่นเหรอวะ เดี๋ยวได้ผมเบิ่งอีกเลขก่อน แม้อยู่ในเครื่องนั่นบัดนี้
ครับมันปิดแฟลชนะครับปิดแฟลชแฟลชจนช่องตานะครับครับ
มันอยู่ในเครื่องนั่น เฮ้ยบัววะแต่ตอบเครื่องนี้ก่อนเดี๋ยว อ่ะถือไว้ เดี๋ยว AirDrop มานี่ก่อน AirDrop เข้า iPad ก่อน เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวส่งเอาสูตรเลขก่อน เปิด หอมมือข้างมา เครื่องข้างนี่ ตัวไทยได้อยู่บ่ข้างบัดนี้
ได้มันถ่ายวิดีโอ
เอาไป โอเคไปแล้ว ถ่ายได้บ่ถ่ายบ่ได้บอกไกเด้อ
ได้อยู่เด้
มันห่อนล่ะเปลี่ยนเครื่องบ่ ได้บ่ลองเบิ่งเด้อบ่ได้บอกไกเด้อเดี๋ยวนะครับเด้อบาทนี่ ผมคิดก่อน เปิดสองหน้าจอไหนผู้บัดนี้เฮ็ดบ่เป็น ครับปึกแต่เนาะบัดนี้เล่นก็เล่นบ่เป็นได้ซื้อมาซื่อๆ เดี๋ยวนะครับเด้อ นั่งคิดเลขให้เบิ่งโอ้ยน่าอยากอายคนแท้ นี่บอกว่า100บวก 1 20,000 บาท 20,000แคปหน้าจอไว้นะเกอร์
แคบไอหลังบ้านเป็นล่าง
เน้นสามตัวติดในสอง
9 10 7
อาจารย์นอตตี้20,000 เจ็ดจอบเลขจอบเลขอยู่เนาะ
1874โอเค จบ ก็ นะครับ1 กุมภาพันธ์ 2567ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะครับเนาะขอให้มี8นะครับโดยตัวแรกเลยเดี๋ยวนะครับ ผมขอเลือกตัวแรกก่อนตัวแรกมันจะเป็นตัวที่ดีที่สุด เดี๋ยวนะ เบิ่งสถิติก่อน ตัวแรกจะเป็นตัวที่ดีที่สุด8 8 1เม็ดเดียว8118
81นะครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับ
ตัวต่อมานะครับ เดี๋ยวนะเบิ่งไปน้ำคิดไปน้ำนะครับ4โอเคนี่ก็แม่น นี่ก็แม่น8 8 7
87 1 กับ 7ก็ตัวเดียวกัน
บ่เอาตัวตัดดอก เราจะเอา17อยู่ป่าวะไม่เอาดีกว่า แล้วก็ โอเคโอ้เมื่อกี้เข่าบนล่างเลยตัวเนี่ยโอเค8 8 กับ 6 8 กับ 6ได้8 กับ 6ได้4 8 4ครับ
8 1 8 7 8 4ครับ มาสามตัวแล้วนะครับ
6ขั้นในมาหากับยูนี่อ๋อเสียดายหากับ6ได้ปะ มันเป็นยัง อีกตัวหนึ่ง80แล้วกัน นี่ครับ มด นะครับ1 กุมภาพันธ์ 2567ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะครับ81 87 84แล้วก็80ครับ4คู่ห้ามตัดออกผมบอกอยู่ทุกไร่งวดเมื่อกี้บางคนมาถือเพราะว่าตัดออกนะครับ นะครับแล้วก็หามันซื้อว่าได้ก็เห็นตอนนี้ก็หาลอตเตอรี่เอาเด้อครับเด้ออาจารย์ก็ ป้องจักสีว่าอย่างไหนกันบ้างก็ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องที่จมน้ำนะครับเด้อบโตตอบ3ตัวนะครับ3ตัวขอ ก็วันนี้เอาคร่าวๆเนาะ ผมเสียดาย6 กับ 5มากผมตัดออกเนี่ย เดี๋ยวชุดเต็มก็มี86กับ85กับพวก89เข้าไปด้วยนะครับชุดเต็มนะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เขียนลงให้3ตัวจะเป็น817เอาปากกาไปใส่นอกบัดนี้817แล้วก็814ตัวกันนะครับจริงๆตัวนี้ไม่เอาใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เราแถม เขาแถม874ไปน้ำนะครับเด้ออันนี้ตัวแถมซื่อๆนะครับปกติไม่เขียนลงนะครับ
แถมขึ้น16หมดก่อนตอน
<laughs>
แถมลงหลัง
ก็817 814นะครับเนาะตัวแถมก็เป็น874นะครับใครจะเอาไปซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับการล้ออีกเทื่อนึงก็คือล้อเลขทูบ ถ้าจุดทูบขึ้นได้81หรือ80อีกก็ยังอัดนะครับเนาะ ก็เบื้องต้นก็แค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนใครจะชอบ86กับ85ก็กับ89ก็สามารถซื้อได้มันอยู่ในชุดแต่ผมตัดออกเพราะว่าเขาต้องเลือกไม้แค่4คู่นะครับ ซึ่งตัวที่ตัดออกก็มี86 85แล้วก็89ที่ผมตัดออกนะครับเนาะเพื่อผู้ใดมักนะครับเนาะ ผู้ลังคนก็อยากได้86กับ85เข้าไปนะครับเนาะ แต่กะเลขเบิ้ลกับยะถิ่มนะครับ88นะครับเนาะการรูด8รถซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะครับเนาะ500,000% แล้วก็อั้นแน่นอนนะครับแถมใหม่น้ำเลยนะครับ บ้านในเลขก่อนหมู่เลยคิดสดๆเลยได้นี่ VIP มากนะครับ นะเพราะว่า8เนี่ย 8เนี่ยมันมี2ตัวเหมือนกันเห็นไหมเนี่ย8นี่ก็8เนี่ย6กับ5ที่ผมไม่ได้เอาเข้าไป เนี่ยผมเอาออกไว้0นี่อยู่นี่นะครับ0อยู่นี่นะ0นี่ก็ยุพี่กับหลายพี่ ยุพี่กับหลายคือกันนะครับซึ่ง0กับหลายคือกันแต่ว่า เลขบินกันก็จะเป็น1874นะครับเลขบินกันเด้อผู้ใดจะจับบินกัน1874นะครับงวดก่อนเลขบินมันเป็น7961เห็นว่ามันบนล่างเลขงวดก่อนเลขบินกันนะครับเนาะ มาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ก็1874นะครับเลขบินกันนะครับหลายคนก็เอาไปคุยกันเบิ้งนะครับเนาะอาจจะได้บนล่างนะครับ โอ้ยถึงด้าละเด้อมือแรงคนเบิ่งอะไร
20,000 กว่า
20,000 กว่าขออนุญาตไปแคปกันเด้อครับเด้อให้เห็นหน้าเจ้าของไป
แคบแล้วแคบแล้ว
อ่ะเดี๋ยวจะพาไหวปูไปดิ นะ
เหลือ19,000
โอ้19,000ตอน20,000ในท่านบ่แคปท่านบ่
ผมแคบอยู่ในกลุ่ม
บ่โอเค อ่ะนะครับเนาะมีไผถามอย่างอีกบ่เนาะ บ่มีก็จะพาไหวปูนะครับเนาะ เอาน้อยบ่เอาน้อยบ่ อ๋อนี่แหละเขาเลยเหมือนหลาย อ่ะเอาน้อยเอาน้อย
จับว่าเบิร์ดที่จับไปเอาคารถตัว
นะครับก็
น้ำมัน
ต้องขอโทษทุกคนนะครับที่อัดคลิปด่าว่าเลขมันอันนะครับอาจารย์ก็ขอโทษ อาจารย์ว่าโต้ตอบนะครับก็อาจจะมันอันนี้หลีครับถ้าอาจารย์ก็ยังได้เครื่องนึงถ้าอาจารย์ก็เอาคือเก่านะครับเนาะลุบตุ้นก็เอาคือเก่าครับดีก็ว่าได้สนอก จะเป็นมันจะคำ โอ้กับเป็นเขินๆเนี่ยหัวข่อย อ่ะพนมมือขึ้นตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้โห โบกับพ่อโบไปเลย ก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา จิตตัง อาหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอาหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอาหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอพรขอเอาเงี้ยวๆ